ในวันนั้นนะครับที่ภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ต เนี่ยครับวันที่ 7 กันยานะครับ มีผู้ติดเชื้อนะครับ200 กว่าคนนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมติดเชื้อหรือเปล่านะครับว่าไม่ได้ตรวจอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับวันที่ 9 กันยานะครับ ก็ เริ่มป่วยเลยนะครับ ก็เนี่ยผมไปโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลมีนัดวันที่ 9นะครับ อันนี้วันเดือนปีเกิดผมนะครับ ประมาณวันที่ 9 นะครับ หมอเขานัดตรวจนะครับ วันที่ 9 ที่ 10เนี่ยครับนัดตรวจ เนี่ย ก็ ผล นี่ใบนัดตรวจนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ผู้เสี่ยงนะครับ เสี่ยงวันที่ 8 ยังเสี่ยงอยู่นะครับ ยังไม่รู้ผลตรวจนะครับ ว่าผลตรวจออกมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ยังเสี่ยงอยู่ ก็วันที่ 8 นะครับ8 ถึง 10 นะครับ หมอให้ลา 2 วันนะครับ8 ถึง 10 ก็รอผลตรวจอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดู วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9ผมเริ่มเป็นไข้เลยนะครับ ก็กินไหนฟ้าทะลายโจรกิน ยาที่มีอยู่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็กินรักษาตัวอยู่นะครับ ระหว่างรอผลตรวจนะครับ อัดยาอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ช่วงนั้นที่ผมจำได้นะครับ นี่ครับต่อมานะครับวันที่ 9 นะครับ เวลา ประมาณช่วงค่ำๆได้ครับ ผมเริ่มปวดหัวเลยนะครับ ปวดหัว ช่วงนั้นนะครับ มาถึง นี้นะครับวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 ก็เริ่มมีอาการไข้นะครับ เช้าวันที่ 10 นะครับ เริ่มมีอาการไข้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ในระหว่างรอผลตรวจโควิดนะครับทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ตัวเดี๋ยวร้อนนะครับ เดี๋ยวหนาวนะครับ มีอาการปวดเบ้าตานะครับจนทำให้เกิด ปวดหัวอย่างรุนแรงนะครับ เหมือนสมองจะแตกนะครับ มีอาการไอคัดจมูกหายใจลำบากนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ เจ็บหน้าอก ข้างซ้ายและข้างขวานะครับสองข้างเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเหมือนไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็ 4 วันแล้วนะครับ อาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ ในระหว่างรอผลตรวจตามโรงพยาบาลอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะแยะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว แล้วก็วันต่อไปนะครับ ต่อมาวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 เนี่ยครับเวลา ตี 4:50 นะครับ อาการไข้ไม่มีนะครับ มีอาการคัดจมูก หายใจลำบากนะครับ มีอาการไอประมาณ 2-3 นาทีไอครั้งนะครับ มีอาการเจ็บคอนิดๆนะครับ ไม่มากนะครับ และมีอาการมึนหัวนะครับ เพราะกินยาไปเยอะนะครับ กินทุกอย่างนะครับ ยานี่ครับ อาการผมมีอาการร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับ ช่วงนั้นมีอาการหนาวครับ ใส่เสื้อ2ชั้นนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ วันที่ 11 นะครับ ช่วง 2 ทุ่มนะครับ ก็ <laughs> ผมสังเกตตัวได้นะครับ 2 ทุ่มประมาณ 23 นาทีนะครับ เนี่ยอาการไข้ไม่มีนะครับ มีอาการไอเหมือนเป็นภูมิแพ้นะครับ เจ็บหน้าอกนิดๆนะครับ มีอาการคัดจมูกหายใจลำบากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ อาการเพิ่มเติมนะครับ คือลิ้นไม่รับรสนะครับ กลิ่นก็ไม่ได้นะครับ จมูกรับกลิ่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ วันที่ 11 นะครับ ช่วง 2 ทุ่มห่างกันไม่กี่ชั่วโมงครับ ผมว่ายังไม่ถึง 12 ชั่วโมงด้วยซ้ำ <laughs> ก็มีอาการเพิ่มเติมเข้ามาครับ ไม่รับรสไม่รับกลิ่นนะครับ วันที่ 11 นี้นะครับ ต่อมาวันนี้นะครับ วันที่ 12 ถึงวันที่ 13 นะครับ อาการไอเหมือนเดิมนะครับ อาการปวดหัวนิดหน่อยนะครับ มึนหัวนิดหน่อยนะครับ ไม่รับรสไม่รับกลิ่น ทานอาหารได้ปกตินะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ อาการโดยรวมแล้วนะครับ เหมือนไข้หวัดธรรมดานะครับ การอื่นถือว่าก็ยังดีนะครับ การเพิ่มเติมนะครับ เวลากินอาหารนะครับ มีอาการเจ็บหน้าอกนิดๆแต่ไม่มากนะครับ วันนี้นะครับ ต่อมาวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 อาการดีขึ้นนะครับ ไอเล็กน้อยนะครับ อาการไม่รับรสไม่รับกลิ่นก็ยังมีอยู่นะครับ มึนหัวเล็กน้อยนะครับ อาการอื่นไม่มีนะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ กินยาก่อนนอนนะครับ มีฟ้าทะลายโจรอะไรนะครับ กินหมดเลยนะครับ กินรักษาตามอาการนะครับ อันนี้ ผมมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาการปวดไอนะครับ ก็กินตามอาการเลยนะครับ กินยาตามอาการนะครับ รักษาตามอาการ ต่อมานะครับ วันที่ 15 นะครับ ถือว่าวันที่ 15 วันนี้นะครับ อาการดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้น อาการรับรสรับกลิ่น เริ่มรับรสกลิ่นได้ อาการไอ มีอาการไอน้อยลงนะครับ วันหนึ่งไอไม่ถึง 10 ครั้งนะครับ อาการอื่นไม่มีนะครับ ก็คือเริ่มหายแล้วนะครับ วันที่ 15 นี้นะครับ ก็นี่ครับฟ้าทะลายโจรผมไม่กินนะครับ กินยารักษาตามอาการปกตินะครับ อันนี้นะครับ อาการตามอาการนะครับ จากนั้นวันที่ 16 นะครับ ช่วง 11:30 นะครับ มีอาการไอเล็กน้อยนะครับ ไอไม่มากนะครับ การรับรสรับกลิ่นรับได้บางรสนะครับ กลิ่นตอนนี้รับได้บ้างนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ คือหูอื้อนะครับ เสียงแห้ง เวลากลืนน้ำลายเจ็บคอนะครับ ในตาร้อน อาการอื่นไม่มี นะครับ ก็ไม่มีนะครับ อาการอื่นๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ วันที่ 17 ถึงวันที่ 20 นะครับ มีอาการไอเล็กน้อยนะครับ มีอาการเจ็บคอนิดๆนะครับ ไม่รับรสไม่รับกลิ่นนะครับ อาการอื่นก็ไม่มีนะครับ วันที่ 17 เลยนะครับ มานะครับ ไอ้วันที่ 20 ถึง 22 นะครับ อันนี้ผมอยู่โรงพยาบาลเลยนะครับ เพื่อที่จะไปรับยาไอ้ฟาริฟาเรียอะไรของเขาเนี่ย ยาต้านโควิดของเขาเนี่ย 20 ถึง 22 นะครับ อาการไอนะครับ ไอเล็กน้อยนะครับ การรับรสรับกลิ่นเริ่มรับได้นะครับ อาการอื่นไม่มีนะครับ ก็อุณหภูมิตามนี้เลยนะครับ ที่วัดส่งให้เขาทุกวันนะครับ วัดส่งให้เขาทุกวันเลยนะครับ ต่อมานะครับ วันที่ 23 นะครับ วันนี้นะครับ หมอก็บอกว่าเชื้อ เป็นวันที่กลับบ้านได้แล้วนะครับ วันกลับบ้านได้แล้วเชื้อก็คือเชื้อมันตายไปแล้วนะครับ ไม่สามารถกระจายให้คนอื่นได้นะครับ แต่ยังเชื้อตัวนั้นนะครับยังอยู่ในร่างกายของเรานะครับ เป็นภูมิคุ้มกันให้เรานะครับ ก็วันนี้นะครับมีอาการไอเล็กน้อยนะครับ การรับรสรับกลิ่นเริ่มรับได้นะครับ การอื่นก็ยังไม่มีนะครับ วันที่ 23 นะครับครับ ออกจากโรงพยาบาลวันที่ 23 นะครับ วันที่ 23 ผมก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ 13 วันนะครับ แล้วก็วันที่ 14 ก็ 14 วันที่ 14 ก็มาอยู่ที่บ้านแล้วครับ เป็นนั้นว่าผมพักผ่อนอยู่ 14 วันนะครับ รักษาตัวอยู่แค่ 14 วันนะครับ คือไม่มีใบรับรองแพทย์ต่อนะครับ ก็ไปทำงานอะไรได้เลยนะครับ ก็วันที่ 25 เนี่ยครับ เป็นวันทำงานวันแรกเลยนะครับ เนี่ยวันแรกเลยนะครับ วันที่ 25 นะครับ ที่ผมไปทำงานนะครับ ก็วันที่ 24 นะครับ วันที่ 24 หมอให้พักผ่อน 1 วันนะครับ ก็ครบ 14 วันพอดีนะครับ ถึงวันที่ 24 นะครับ พักผ่อน 1 วันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พักผ่อนอยู่บ้าน ออกไปหาอะไรกินด้านนอก พอวันที่ 25 ครับ วันที่ 25 ผมก็ไปทำงานปกตินะครับ ไม่รู้นะครับคนอื่นเขาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านบางครั้ง บางทีอาการอาจจะหนักกว่าผมก็ได้นะครับ เพราะว่าหมอเขา น่าจะให้พักต่ออีกอาทิตย์หรือ 14 วันอะไรอย่างเนี้ย ก็ไม่รู้นะครับ แต่ของผม 14 วันเป๊ะนะครับ 14 วันเป๊ะก็ทำงานได้เลยนะครับ ก็ ไม่มีเชื้ออะไรติดเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเนี่ย ผมก็ได้เขียนสรุปนะครับ วิธีการดูแลตัวเองนะครับ การ ดูแลรักษาตัวเองนะครับใครที่ติดเชื้อสงสัยว่าติดเชื้อและลืมป้องกันตัวเองนะครับ หรือเก็บ และเก็บตัวเอง 14 วันด้วย ก็คือดูแลตัวเองนะครับ ให้ครบ 14 วันนะครับ จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับ แล้วผมก็เขียนบอกไปอีกนะครับ หากมีอาการให้ติดต่อโรงพยาบาล ด้วยตัวเอง หรือ ตรวจเองเป็นบวกนะครับ ถ้าตรวจเองเป็นบวกนะครับ แล้วให้ติดต่อหมอนะครับ จะให้กักตัวที่บ้านหรือที่ไหนนะครับ ให้ตามหมอก่อนนะครับ อย่าไปกักตัวเองนะครับ เพราะเดี๋ยวอาการทรุดขึ้นมาก็ หมอไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพอจองเตียงช้าไป เดี๋ยว มันสายเกินไปนะครับ ก็เลย ต้องให้ติดต่อหมอก่อนนะครับ ติดต่อหมอเสร็จเขาจะให้คำแนะนำว่าควรกักตัวอยู่ที่บ้าน กักตัวอยู่ที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลตามอาการนะครับ ว่าอาการหนักเบานะครับ ก็คืออาการเนี่ย สังเกตอาการได้เลยนะครับ 4 วันแรกนะครับ อาการหนักนะครับ 4 วันแรก อาการออกเลยนะครับ ผมมีไข้ขึ้นหนาวสั่นนะครับ 4 วันแรก ที่ได้อ่านมาก็คือ 4 วันเป๊ะนะครับ ของผม ทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ตัวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเห็นไหมครับ ที่ผมพูดมาผมใส่เสื้อ2ชั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ มีอาการปวดเบ้าตานะครับ จนทำให้ปวดหัวรุนแรงนะครับ เหมือนสมองจะแตก มีอาการไอคัดจมูกหายใจลำบากนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ เจ็บหน้าอกข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เหมือนไข้หวัดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ 4 วันแรกนะครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้นะครับ ให้ปรึกษาหมอก่อนนะครับ โทรจองเตียงให้ปรึกษาหมอนะครับ ว่ามีเตียงว่างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือหมอให้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ให้กินยาตามอาการยังไง แต่นี่ผมกินยาตามอาการนะครับ รักษาตัวนะครับ แล้วสังเกตอาการตัวเองนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หากไม่มีอาการที่ว่านะครับ อยู่ให้รอด 10 วันนะครับ อยู่ให้รอดใน 10 วันนี้ก็คืออยู่ให้ได้ 10 วันขึ้นไปนะครับ คืออย่าให้เชื้อลงปอดอะไรอย่างนี้ครับ คือ ถ้าหายใจติดขัดนี่หมายถึงว่าไอ้นั้นเราต้องติดต่อหมอด่วนเลยนะครับ ใน 10 วันนี้นะครับ คืออันตรายนะครับ อันนี้อยู่ให้รอด 10 วันนะครับ หลังจาก ครบ 14 วันนะครับ หลังจาก 11 วัน 11 10 11 12 วันเนี่ย ก็คือเชื้อมันจะตายไปเองครับ อยู่ครบ 14 วันนะครับ จะเป็นเชื้อตายนะครับ จะเป็นเชื้อตายก็คือเชื้อมันจะตายอยู่ในร่างกายเรานะครับ ไม่สามารถกระจายให้คนอื่นได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะ เชื้อมันอยู่ในร่างกายของเรานะครับ มันไม่สามารถแพร่กระจายไปให้คนอื่นได้จริงนะครับ แต่เชื้อ ที่อยู่ในร่างกายเรา เราต้องสังเกตอาการเรานะครับ ว่า มีอาการดีขึ้นไหม แน่นหน้าอกไหมอะไรอย่างนี้ ปรึกษาหมอบ่อยๆนะครับ พยายามปรึกษาหมอไปหาหมอบ่อยๆ เผื่อบางทีเชื้อมันกระจายอยู่ในร่างกายเรา ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะทำให้สุขภาพเราอ่อนแอเพลียอะไรเนี่ย ก็ ต้อง ถามหมอนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมก็ให้คำตอบอะไรไม่ได้นะครับ หลังจาก 14 วันนะครับ ควรลาพักผ่อนร่างกายต่อนะครับ เนี่ยตามคำแนะนำหมอนะครับ ที่ผมก็เขียนระบุไว้เลยนะครับ ตามคำแนะนำหมอนะครับ แล้วมีคำถามมาอีกนะครับ ว่าคำถามว่าคนติดเชื้อแล้วนะครับ มีภูมิ ว่าฉีดวัคซีนเพราะ เชื้อที่ติดอยู่นั้นนะครับ เพราะว่าเชื้อที่ติดอยู่นั้นนะเป็นตัวเดียวกันในจังหวัดนั้นๆนะครับ คือเชื้อเหมือนเชื้อเดลต้านะครับ เราติดเชื้อเดลต้า เชื้อเดลต้าก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วนะครับ พอเราติด เรามีภูมิเชื้อเดลต้าอยู่แล้วครับ เดลต้ามันคงจะไม่มากัดกันเองแล้วครับ <laughs> นะครับ ต่อไปนะครับ สามารถติดได้อีกหรือไม่นะครับ ก็อันนี้นะครับผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ ก็คือติดได้นะครับ อาจมีเชื้อที่แรงกว่าเดิมนะครับ หรือเชื้อมันกลายพันธุ์ขึ้นนะครับ ครับผม หรือมีเชื้อใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ เชื้อใหม่เข้ามาเหมือน เชื้อเล็กที่แรงกว่าเดลต้าอะไรอย่างนี้ครับ ก็มันทำให้แรงกว่านะครับ มันก็อาจจะติดได้นะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองต่อไปนะครับ แล้วก็หลังจากตรวจพบเชื้อวันแรกนะ ควรรักษา ตัวครบ 14 วันนะครับ หลัง 14 วันยังตรวจผลเป็นบวกหรือไม่หรือว่าขึ้น2ขีดนะครับ ยังตรวจเจอนะครับ อันนี้นะครับ ยังตรวจเจอนะครับ แต่เชื้อมันไม่สามารถกระจายให้คนอื่นได้เลยนะครับ พอ เรา พักผ่อน 14 บวกอีก 14 วันนะครับ หลัง 14 วัน หรือเดือนวาๆนะครับ มันก็ตรวจไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าตรวจขึ้นมันก็เป็นเชื้ออ่อนนะครับ กระจายให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ เชื้อมันจะอยู่ได้แค่ 14 วันนะครับ แล้วมันจะตายไปเองนะครับ มันจะตายอยู่ในร่างกายเรานะครับ มันแบบเป็นภูมิคุ้มกันให้เรานะครับ ครับผม โอเคนะครับ ใครที่ติดเชื้อก็ลองดูนะครับ ลอง ปรึกษาหมอดูนะครับ อันนี้ผมมาให้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางในการ ดูแลตัวเองนะครับ ว่าวิธีการ รักษาโควิดมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่วิธีการรักษาที่ดีที่ต้องถึงมือหมอนะครับ ถึงมือหมอเท่านั้นนะครับ อย่าไปกักตัวตัวเองนะครับ เหมือนตัวเองติดแล้วไปกักตัวตัวเองมัน ผมว่ามันไม่ดีครับ มันทำให้เดี๋ยวปอดเชื้อลงปอดเราไม่รู้ครับว่าเชื้อลงปอดไม่ได้เอ็กซเรย์ไม่ได้ตรวจเลือด ไม่ได้ไป ตรวจวัดอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ครับว่า เชื้อมันไปถึงไหนมันค้างอยู่ตรงไหนในส่วนของร่างกายตรงไหนอะไรอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นต้องปรึกษาหมอดีกว่าคำแนะนำจากหมอดีที่สุดนะครับครับผมโอเคนะครับ ก็เป็นแนวทางให้ขนาดนี้นะครับ ใครที่สามารถ add เฟซผมก็ add มาได้นะครับ add เข้ามาอ่านได้นะครับ ผมเปิด เป็นสาธารณะนะครับ สาธารณะสามารถอ่านได้เลยนะครับ ผมไม่มีลิขสิทธิ์อะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้อาการที่ผมเป็นเองนะครับ ผมก็เอามาโพสต์อาการตามนี้นะครับ ตามคำแนะนำของหมอนะครับ ตาม ที่หมอก็ให้คำแนะนำมา ก็เนี่ยผมโพสต์อาการของผมเลยนะครับ อาการของผมโดยตรงนะครับที่ผมเป็นนะครับโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับ